สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ หลังจากรู้เรื่องนี้ ต้องรีบหาน้ำใบเตยมากินโดยด่วน คนส่วนใหญ่รู้เรื่องนี้น้อยมาก ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อากาศแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าร่างกายต้องการน้ำใบเตยเย็นๆ หอมชื่นใจมาดื่ม หรืออาจจะพูดถึงเรื่องของสรรพคุณ ใบเตยก็มีทีเด็ดที่น่ารู้ ในเรื่องของสุขภาพไม่แพ้สมุนไพรชนิดอื่นๆเลยทีเดียวครับ ใบเตยได้รับความนิยมในการใช้แต่งกลิ่นปรุงอาหารหรือว่าปรุงเป็นยา เนื่องจากว่ามีความเชื่อกันว่าสารประกอบในใบเตยนั้น มีสรรพคุณในการรักษาและป้องกันโรคชนิดต่างๆได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น บรรเทาอาการของโรคเบาหวาน และโรคมะเร็งเป็นต้น นอกจากกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของใบเตยแล้ว ยังมีสารเคมีธรรมชาติครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วบางชนิดก็มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ยกตัวอย่างเช่นสารฟลาโวนอยด์ สารจำพวกฟีนอล น้ำมันหอมระเหยไฟทอนเป็นต้น ดังนั้นหลายต่อหลายคนจึงนำเอาใบเตยมาบริโภคหรือว่าใช้เพื่อบำรุงสุขภาพ แต่แท้จริงแล้วใบเตยนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงหรือไม่ มากน้อยเพียงใด เราไปดูคำตอบกันครับ เริ่มที่ข้อ 1 ช่วยในการบำรุงสมอง ประสาท ทำให้สดชื่น แก้อาการอ่อนเพลีย โดยการนำเอาใบเตยสดๆมาต้ม ดื่มวันละ 2 เวลาเช้าและกลางวันครับ แนะนำว่าควรจะดื่มน้ำใบเตยเย็นๆ และไม่ควรใส่น้ำตาลมากจนเกินไป ถ้าเป็นไปได้ไม่ใส่น้ำตาลเลยจะดีต่อสุขภาพมากที่สุดครับ ข้อที่ 2 ช่วยในการบำรุงหัวใจและลดความดันโลหิต เตยหอมเป็นสมุนไพรที่เหมาะมากๆครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เพราะมีสรรพคุณช่วยในการบำรุงหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งช่วยในการปรับระดับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติได้ โดยการนำเอาใบเตยสดๆมาต้มดื่มวันละ 2 เวลาเช้าและเย็น ข้อที่ 3 ช่วยในการขับปัสสาวะและรักษาอาการของโรคเบาหวาน โดยการนำเอาต้นและรากนะครับ ประมาณสัก1กำมือมาต้มน้ำดื่มทุกวันวันละ 2 เวลาเช้าและเย็น จะมีสรรพคุณในการช่วยขับปัสสาวะ และรักษาบรรเทาอาการของโรคเบาหวานได้ ข้อที่ 4 ช่วยรักษาบรรเทาอาการของโรคหัด นำเอาใบเตยสดๆมาตำพอหยาบๆนะครับแล้วนำมาพอกผิวหนังในส่วนที่เป็นโรคหัดและโรคผิวหนังอื่นๆจะช่วยในการล้างพิษเชื้อโรคและเชื้อไวรัสที่อยู่บนผิวหนังได้ ข้อที่ 5 ช่วยรักษารังแคบนศีรษะ นำเอาใบเตยสดๆประมาณ 2-5 ใบนะครับมาบดให้ละเอียดจนมีลักษณะคล้ายกับผงแป้งแล้วนำมานวดศีรษะเป็นประจำครับจะช่วยในการลดรังแคบนหนังศีรษะลงได้ ข้อที่ 6 ย้อมผมดำถึงจะนิยมนำเอาใบเตยมาผสมอาหารให้เป็นสีเขียวแต่ว่าเราสามารถนำเอาใบเตยมาย้อมผมให้ดำเงางามได้ครับโดยใช้ใบเตยสดๆนะครับจำนวนหนึ่งมาต้มจนเป็นน้ำสีเขียวเข้ม จากนั้นนำมาผสมกับน้ำลูกยอต้ม แล้วนำมาหมักผมก็จะช่วยให้ผมกลับมาดำเงางามได้ ข้อที่ 7 ช่วยในการบำรุงผิวพรรณครับใบเตยมีสารทางยาที่ช่วยในการรักษาโรคผิวหนังได้ จึงสามารถนำเอาใบเตยสดๆมาปั่นและพอกผิวเพื่อบำรุงผิวให้สดใสได้เช่นกัน วิธีทำน้ำใบเตยสะระแหน่หอมสดชื่นไว้ดื่มเองครับ เริ่มจากใส่ใบเตย1ส่วนลงในเครื่องปั่นตามด้วยน้ำต้มสุก1ถ้วย ปั่นให้ละเอียดจนเข้ากันดีครับกรองด้วยผ้าขาวบางเอาเฉพาะน้ำเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ใส่น้ำลงในหม้อขึ้นตั้งไฟใส่ใบเตยที่เหลือและใบสะระแหน่ลงไปต้มจนเดือด จากนั้นกรองด้วยผ้าขาวบางนำกลับไปต้มจนเดือดอีกครั้งยกลงจากเตาพักทิ้งไว้จนเย็นนะครับตักใส่แก้วเติมน้ำเชื่อมเล็กน้อย ใส่น้ำแข็ง ผสมคนให้เข้ากันพร้อมดื่ม เตยหรือเตยหอมจัดว่าเป็นสมุนไพรที่มากด้วยประโยชน์หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดครับหรือว่าหากจะปลูกเอาไว้เองที่บ้านก็ดีไม่น้อย แถมยังเป็นพืชที่ปลูกไม่ยากปลูกครั้งเดียวใช้ได้นาน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าบ้านของท่านปลูกต้นเตยไว้บ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าใครที่ชอบดื่มน้ำใบเตยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพแล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวันสำหรับวันนี้นาวา DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ